ต่างๆเข้ามาฟังค่ายเพลงเราครับพี่น้อง คือจะพามาดูห้องซ้อมเต้นใหม่ที่ผมเพิ่งอ่า ดีไซน์เสร็จติดกระจกเสร็จนักร้องค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกแดนเซอร์ทีมงานจะได้ซ้อมเต้นได้ด้วยนะครับผมนี่เลยฮะเสร็จแล้วเป็นห้องซ้อมเต้นนะครับทุกคนนี่เลยเป็นห้องแปลว่าเอาไว้ซ้อมเต้นครับเอ็มเป็นห้องหุ่น เป็นห้องเอาไว้ซ้อมเต้นแดนเซอร์นี่ติดแอร์ให้นะ ติดแอร์ให้หนักมากเครื่องนี้เย็นฉ่ำนะครับพี่น้องเวลาเวลาเต้นกันเต้นได้ ชึดดูกันท่าปั๊บปั๊บปั๊บเต้นซ้อมได้เลยนะห้องซ้อมพร้อมได้แล้วนะครับพี่น้องเตรียมมาก่อน ดูข้างหลังก็เป็นวิว วิวเมืองขอนแก่นนะครับอันนี้อยู่อยู่ที่อำเภอเมืองขอนแก่นเลยนะครับชั้นสามเด้อ อยู่ชั้นสาม นะครับใหญ่อยู่เสร็จแล้ว เอาไปซ้อมเต้นโดยตรงติดแอร์ให้ด้วยนะครับติดแอร์ให้พร้อม ค่ายเพลงวันนี้มีห้องซ้อมเต้นมี สตูดิโอถ่ายรูปครับเดี๋ยวกำลังจะเสร็จห้องนี้เป็นห้องสตูดิโอถ่ายรูปยังไม่เสร็จเป็นห้องเปล่าอยู่ว่าผ้าม่านมาแล้วอ่าผ้าม่านมาแล้วอาจจะเหลือแอร์อะไรอย่างนี้ครับอาจจะเหลือแอร์มุมนี้ก็ถ่ายรูปได้นะครับมุมนี้ถ่ายรูปได้แต่ว่าสตูจริงอยู่ฝั่งนี้ อ่าสตูจริงอยู่ฝั่งนี้เลยครับ อยู่มองนี้เลย ฝั่งนี้เลยครับพี่น้องอ่า จะเป็นชั้นนี้เป็นสำหรับเอาไว้ทีมงานเราแบบว่า เอ่อมาทำงานมาซ้อมเต้นซ้อมเต้นเสร็จแล้วก็มีห้องน้ำด้วยครับห้องน้ำเยอะมากเลย ที่แบบว่า หมดปัญหาเรื่องการแบบว่า แย่งกันขี้แย่งกันตด นี่ห้องน้ำสามห้องไปเลย นะครับสามห้องน้ำกว้างมาก นี่นะครับส่วนห้องเต้นอัปเดตห้องเต้นผมก็อันไหนที่มันดีต่อค่ายเพลงก็ตอนนี้งานก็เริ่มเยอะ ทุกอย่างก็เป็นที่เป็นทางแล้วผมก็อยากให้ทุกคนแบบว่าได้ซ้อมเต็มที่มีห้องซ้อมดนตรีมีห้องซ้อมเต้นมีห้องถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยห้องซ้อมบทละครอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องพักนะครับห้องพักอีกโซนหนึ่งอันนี้เป็นห้องพักของ คุณหนุ่มแล้วก็คุณอาร์ตี้ใช่ไหมห้องนี้
ครับ
อุ้ยห้องชายโสดไม่เข้าไปหรอก ห้องพักห้องพักของพนักงานนะครับอุ้ยเยอะมากเยอะหมด อย่าลืมเราเราต้องเดี๋ยวเอ็มค่อยปิดไฟหน่อยนะ วันเดินปิดไฟ
ครับ
อ่าอันนี้ อันนี้เป็นโซนห้องพักของนักร้อง ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก เปิดไฟตรงไหนวะ ไอ้พวก ไม่ได้ขึ้นมาสักทีพี่หน่อยตรงนี้เดี๋ยวเห็นละ อ่า ฝั่งนี้เป็นโซนห้องพักนักร้องพี่น้องห้องพักนักร้องครับนี่เลย อันนี้ก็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 ห้องแรกใครอยู่นี่บ้าง
เอาว่ามันไปฮอดโคกที่โอยเลยเหรอ
ไปพอได้เพื่อมีมันดีเล็กกับเล็กยูซ้ำ
โอ้ดีมากเลยพอดีแล้วพอสิได้เงินพี่น้อง
ไปเลยครับเรื่องค้าอย่าง
ค่ารถ
ไม่ได้ไปซ้ำ
ว่าได้ไป ทำอะไรกันนี่
ประกอบอันนี้ให้
ประกอบราวตากผ้าให้สแตม
สแตม
อันนี้รอดรอดรอดไม่มีการป่วยใช่ไหมพี่บ่อยาก
ค่ะ
พี่ว่าอยากค่ะ
พี่บ่อยาก
พี่ว่าอยากอยากว่าถือ
ห้องพักนักร้องพี่น้องแต่ละห้องนะครับ
เดี๋ยว หาตรงนี้
แล้วแล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้ห้องใครเนี่ย
อันนี้ล่ะ
ไม่มีใครอยู่ ห้องพักนักร้องพี่น้องทุกห้อง มีแอร์หมดเด้ เออมีมีมีแอร์ทุกห้องเด้อันนี้ใครนอนวะเนี่ย เขาเด่นสบายดีแท้
ห้องน้องอามตัวนี้
หรอ
ใช่
ใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มาก
อันนี้ห้องลีโอเขาล็อกไว้อุ้ยสวัสดีรูป รูปหน้าห้อง เป็นเรื่องเป็นราว
อยากทำแบบคลิปอะไรอย่างนี้
อันนี้ห้องใครห้องห้องวายูเพราะว่าห้องนี้มันนอนหลายคนมันก็เลยแบบว่า ต้องเอาราวผ้า มาไว้ข้างนอก
เราผ้าเราอะไรค่ะ
ไม่อยู่ใช่ไหมเนี่ย อันนี้บยูนบอ โอ้ไปรอบนี่
มีราวผ้าราว
อันนี้เคาน์เตอร์
ใช่ครับ นอน นอนดีกันได้ละอยู่ห้องน้ำ
น้องนางเก็บ
แน่ครับ
ว่าปิดแอร์ เอ๊
นั่นเอาอีกแล้วบอ
เย็นเจี๊ยบอยู่นี่
เอาอีกแล้วบอ
เรียกกำชับเรื่องการปิดแอร์ในช่วงนี้
นี่ลงกันเหรอ
พาไปดูห้องอันนี้มาห้องซ้อมเต้นมา
เป็นไงฮะเลิศไหม
เลิศ
โอเคเนาะ
เลิศมาก
คุ้มค่า สมกับเงินเทลงไป
เทเยอะ
เทแบบหลายพี่น้อง
อันนี้ห้องน้ำชั้นนี้ใช่ไหมเจ้าชั้นหนึ่งบ้าง
อันนี้ชั้นสามใช่ครับ
ไม่เจ้าชั้นไม่เจ้าชั้นหนึ่งบ้าง
ใช่ใช่
มันไม่สมองในห้องน้ำไหม
หลายแห้ง
ลบไปครับลบไปอีกรอบนึงกับยุ่งถ่ายอยู่ห้องนึงไง
หลายแห้ง
ห้องน้ำเยอะมากนะครับทุกคน
เลิศมากเลิศมาก
โอเคประมาณนี้แหละเดี๋ยวไปให้พี่หนุ่ม
พรุ่งนี้ก็จะมาทางนี้
ทำอะไร
กั้นไง
กั้นเลยเหรอ
แล้วลอยมาโอ้ยก็บ่เห็นบินเนาะเออเขาว่าเสียงมาแม่แล้วบอกเงินมั้ง
กั้นแล้ว กั้นแล้วแล้วใส่เสื้อ มีชอบต้องทำอะไรไป เอาสมมติจะไปเราไปดูจะโฟเราไปไหนบ้าง
จะกระโดดลงไปได้ใช่ไหม
อืม
โอ้ย โอ้ยเนี่ยผมว่าพี่หู้ว่าสิติดจอบว่ามีบ้านอาบน้ำ
จอบบ่ได้
จอบก็ได้เลย
ย่างเขาเอาเด็กมาอย่างมาก เด็กเด็กโตเกียวนาริตะ
โอเค
นะครับอัปเดตห้องซ้อมเต้นโตเกียวมิวสิกครับวันนี้หยุดหนึ่งวันเด็กๆก็พากันท้องเสียพอดีบุญหนีผมยังงานเนาะเมื่องานเอ้ยตายวับไปออกงานพี่หนุ่ม ใครไปมามุนนี่พากันเจ็บท้องแหม่แล้วมีงานเขาเสือไปลูกข่าวบอก
อย่าปล่อยเลย
เรื่องว่าล่ะ
ตอนนี้อย่าปล่อยเลย
มันก็บังเอิญพอดีนะครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้อย่าลืม
ตรงไหนไม่มี
support โตเกียวมิวสิกกดไลค์กดแชร์ส่งกำลังใจให้กับพวกเราชาวโตเกียวมิวสิกด้วยครับ